ธนกรยัน บิ๊กตู่วางมือการเมือง ขออย่าพาดพิงด้อยค่า แนะการเมืองรุ่นใหม่ ใช้เวทีสภาสร้างสรรค์ นายธนกรวังบุญคงชนะ สสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ออกมาระบุถึงกรณีที่มีฝ่ายการเมืองบางคน พูดพาดพิงถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อดีตนายกรัฐมนตรี โดยนายธนกรยืนยันว่าพลเอกประยุทธ์ได้ประกาศวางมือทางการเมือง และลาออกจากการเป็นประธานยุทธศาสตร์ของพรรครวมไทยสร้างชาติไปนานแล้ว ขอทุกคนทุกฝ่ายอย่าพูดพาดพิง ด้อยค่า หรือดึงท่านเข้ามาเกี่ยวโยงการเมือง ส่วนกรณีที่มีคนเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์อยู่เบื้องหลังคอยแนะนำรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนั้น นายธนกรระบุว่าไม่เป็นความจริงเลย นายกเศรษฐามีคณะที่ปรึกษากว่า สิบ คน ทำงานมีความเป็นตัวของตัวเองที่จะบริหารประเทศ โดยพลเอกประยุทธ์ไม่ได้อยู่เบื้องหลังรัฐบาลอย่างที่ถูกพาดพิงกล่าวหา นายธนกรยังกล่าวอีกว่า มั่นใจว่าประชาชนจะเห็นผลงานตลอด เก้า ปีที่ผ่านมาของพลเอกประยุทธ์ ทั้งเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน รถไฟฟ้า การขนส่งคมนาคม ความมั่นคงด้านพลังงาน การวางรากฐานการเงินการคลัง การพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี วางโครงการแลนด์บริดจ์ สร้างระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ และระบบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง และผู้มีรายได้น้อยมาตลอด ทั้งหมดเป็นการเดินตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี เพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับประเทศไทย